โปรภูมิ ภัทโรพงศ์ครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ตอนแรกเลยผมจำได้ว่าผมน่าจะประมาณ สี่ห้า ขวบอะครับ ตอนนั้นผมยังอยู่สุราษฎร์อยู่ แล้วช่วงนั้นพ่อผมบ้ากอล์ฟมาก ผมก็แบบตามไปสนามได แล้วก็อันนี้ผมจำไม่ได้นะ แต่พ่อมาเล่าให้ฟังว่าแบบผมตีครั้งแรกก็เหมือนแบบมันดูแล้วมันแบบพอได้ลูกมันพุ่งตีโดนลูกไงครับ ก็เลยเห็นเริ่มเห็นแววตอนนั้น อยากจะแข่งเองครับ แล้วเผอิญมันมีแมตช์ใกล้ๆบ้านด้วยตอนนั้นแข่งที่ท่านนท์แล้วผมก็อยู่มินบุรีพอดีก็เลยแบบเอออยู่ใกล้ๆก็ลองไปแข่งดูดีกว่า ก็ไปครับจำได้วันนั้นเป็นแมตช์แมตช์ของเบนซ์นะครับ ก็ไปแข่งดู ไปแข่งก็ตีจบเกือบที่โหล่ ก็ตอนนั้นก็เซ็งมากก็แบบ ไปเล่นกีฬาอื่นดีเปล่าอะไรอย่างนี้เปล่าแต่ว่า จากนั้นมาก็เริ่มแบบ ไม่ได้แล้วทำไมแพ้เยอะขนาดนี้ก็เริ่มมาซ้อมหนักขึ้นเรื่อยๆ เจอโปรขึ้นเยอะเรื่อยๆ ก็พัฒนาขึ้นเอ่ออยากไปกลับไปแข่งแล้วแบบเอาชนะคนอื่นให้ได้อะไรเงี้ยครับ มันก็เริ่มมีไฟมากขึ้น หลายประเทศก็แบบได้รู้แบบ culture คนอื่น ประเทศคนอื่น แล้วก็เหมือนอยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ซ้อมด้วยกันก็ happy ดีครับชีวิตที่นั่น ก็ไปเรียนเอ่อครึ่งวันซ้อมกอล์ฟตอนเช้าแล้วตอนบ่ายก็ไปเรียนครับ ใช่ แบ่งกันเป็นครึ่งครึ่ง ทีนี้ผมก็คิดว่าแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะ เพราะสนามมันค่อนข้างกว้างอยู่แล้ว คิดว่าตีให้อยู่พอ แล้วสนามมันสั้นด้วยก็ตีให้อยู่ก็ขึ้น wedge พอ ผมก็คิดว่าแบบอาทิตย์นี้สบายนะอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาต้องแบบตีให้ได้แชมป์อะไรเงี้ยครับ ก็วันแรกผมเปิดดีมากตีลบเจ็ด ก็แบบขึ้นไปนำแล้ววันที่สองลบสี่ ก็แบบตกมานิดนึง แต่วันวันที่สามผมตีลบสิบก็ขึ้นไปใหม่ ก็รู้สึกว่าเออนะมันก็แบบมันมีสิทธินะ แต่ก็ยังจะตีคุมให้ได้เหมือนสามวันแรกแบบเหมือนเดิมครับ ตีให้อยู่แล้วขึ้น wedge ก็พัตต์ลงก็ก็ดี พัตต์ไม่ลงก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยครับ แล้ววันสุดท้ายตีลบหกได้ก็ แชมป์ก็รู้สึกดีใจครับ